สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียว ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง TNN 2 แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันถึงแผนกำลังจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด 250 ถึง 300 ซีซีระหว่าง HONDA กับ KAWASAKI ครับ ในช่วงเวลา 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ HONDA และ KAWASAKI นั้นได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่พร้อมกันทีเดียวถึง 4 รุ่น โดยแบ่งออกเป็นค่ายละ 2 รุ่นครับ ซึ่งนี่คือครั้งแรกของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยนะครับที่ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ HONDA และ KAWASAKI ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์พร้อมๆกันนะครับในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน HONDA เปิดตัว CBR300R และ CB300F ในขณะที่ KAWASAKI นั้นนะครับได้มีการเปิดตัวรุ่น Ninja 250 SL และ Z250 SL สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลายคนคิดว่าเป็นความบังเอิญ แต่ความจริงแล้วนี่คือความตั้งใจนะครับของ HONDA ในการที่จะมีการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน เป็นการปะทะกันโดยตรงนะครับนี่คือการแข่งขันในเชิงของการตลาด HONDA ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่น CBR 300R ที่งานมอเตอร์โชว์ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ว่ายังไม่มีการจำหน่ายนะครับ HONDA ได้มีการปรับแผนการจำหน่ายเลื่อนออกไปนะครับโดยที่ได้มีการแนะนำอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ 5 มิถุนายนนะครับโดยได้มีการเชิญสื่อมวลชนไปทดสอบเจ้า CBR 300R กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวไปแล้วเป็นเวลากว่า 2 เดือน โดยได้มีการวางแผนครับว่าจะเป็นการเปิดตัวตัดหน้า KAWASAKI ทั้ง Ninja 250 SL และ Z250 SL ซึ่ง KAWASAKI นะครับได้มีการเปิดตัวไล่หลัง HONDA เป็นเวลา 1 เดือนนะครับโดยใช้งานบางกอก Motorbike Festival ครั้งที่ 6 นะครับ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา เปิดตัวทั้ง Ninja 250 SL และ Z250 SL นั่นคือการเปิดตัวที่ KAWASAKI นั้นนะครับเน้นถึงว่านี่คือการเปิดตัวเพียงอย่างเดียว แต่เรื่องของการวางจำหน่ายนั้นจะอยู่ในช่วงของเดือนกันยายน และ HONDA ได้มีการตลบหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดตัว CB 300F ตามหลังนะครับ Ninja 250 SL และ Z250 SL นะครับวันที่ 18 กรกฎาคม โดยเปิดตัวตามหลังเป็นเวลาครึ่งเดือนนะครับนี่ก็คือการเปิดตัวที่ถือว่าในเวลาที่ใกล้เคียงกันมาก โดย HONDA ได้มีการจำหน่ายนะครับ CBR 300R ในราคา 133,000 บาทนะครับรุ่นธรรมดา ส่วน CB 300F นั้นนะครับวางจำหน่ายในราคา 126,000 บาทครับนี่คือราคาแนะนำในช่วงแรก 3 เดือนนะครับจนถึงเดือนตุลาคมนี้ ราคาจะปรับขึ้นเป็น 130,000 บาทครับ จะเห็นนะครับว่า HONDA ได้มีการประกาศราคาก่อนทั้ง 2 รุ่นนะครับก็คือ CBR300R และ CB300F ในขณะที่ KAWASAKI นั้นนะครับยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ โดยล่าสุดนะครับที่งาน Big Motor Sale วันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา Real Motorsport นะครับซึ่งเป็นผู้จำหน่ายของ KAWASAKI ในเขตกรุงเทพได้มีการประกาศราคาอย่างไม่เป็นทางการนะครับว่า Ninja 250 SL นั้นอยู่ที่ 125,000 บาท โดยที่มีราคาถูกกว่านะครับ CBR 300R อยู่ประมาณ 8,000 บาทด้วยกัน ขณะที่ Z250 SL นั้นนะครับประกาศราคาอยู่ที่ 119,000 บาท ถูกกว่า CB300F อยู่ประมาณ 7,000 บาทครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่น่าจะทำให้มีการแข่งขันที่สูสีเกิดขึ้น เพราะว่า HONDA ได้เปรียบในเรื่องของ CC ที่สูงกว่า โดย HONDA ได้มีการเพิ่มปริมาตรกระบอกสูบขึ้นไปเป็นกว่า 300 cc ทำให้ดูแล้วนะครับศักดิ์ศรีของตัวรถนั้นจะเหนือกว่า KAWASAKI อยู่เล็กน้อยครับ อย่างไรก็ตามนะครับ CB 300F ของ HONDA นั้นก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ โดยที่ราคา 126,000 บาทนั้นเป็นราคาที่ถือว่าเหมาะสมอย่างมากนะครับ แต่ KAWASAKI เองยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ จนถึงวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานี้ครับ KAWASAKI โมโตฮอลิกซึ่งเป็นผู้จำหน่ายของ KAWASAKI อีกร้านหนึ่งนะครับอีกแห่งหนึ่งของคาวาในกรุงเทพมหานครนั้น ได้มีการประกาศราคาที่ช็อกตลาดอยู่มากพอสมควรทีเดียว โดยราคานั้นนะครับรุ่น Ninja 250 SL ประกาศออกมาที่ 121,000 บาท สังเกตดูเจนะครับว่าราคาของมันนั้นถูกกว่านะครับ CBR 300R ถึง 12,000 บาทเลยทีเดียว ขณะที่รุ่น Z250 SL นั้นนะครับ ประกาศราคาออกมา 118,000 บาท ราคาถูกกว่า CB 300F นะครับถึง 8,000 บาทด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะครับ CB 300F ที่ประกาศราคานั้นนะครับเป็นราคาช่วงแนะนำแต่ราคาจริงๆที่มีการใช้อย่างในช่วงเดือนตุลาคมนี้อยู่ที่นะครับ 130,000 บาทถ้วนทำให้นะครับราคาของ Z250 SL จะถูกกว่า CB 300F ถึง 12,000 บาท เช่นเดียวกันกับ CBR 300R นะครับ ซึ่งต้องถือว่านะครับการประกาศราคาของ Motoholic นั้นนะครับเป็นที่ท้าทายต่อวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะ HONDA นั้นได้มีการประกาศราคาไปก่อนหน้า ขณะที่ Motoholic และ Real Motorsport นั้นได้มีการประกาศราคาตามหลัง โดยใช้กลยุทธ์เรื่องของราคาที่ถูกกว่า ขณะนี้นะครับยังไม่อาจบอกได้ว่าราคาของ Motoholic หรือว่าราคาของ Real Motorsport นั้น ราคาไหนคือราคาที่แท้จริงในการประกาศอย่างเป็นทางการของ Kawasaki Motor Enterprise ต้องมีการจับตามองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า KAWASAKI นั้นได้มีการประกาศไปแล้วว่าจะมีการบอกราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้พร้อมกับการส่งมอบรถนะครับในช่วงเริ่มต้น ถ้าหากว่าการประกาศราคาของทั้ง Real Motorsport และ Motoholic นั้นนะครับเป็นความจริง นั่นก็หมายความว่าราคาของมันนั้นจะมีราคาที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งทั้งสองแห่งนะครับถือว่ามีราคาที่ถูกกว่า Honda ทั้งสองรุ่นอยู่มากพอสมควร โดยเฉพาะ Motoholic นั่นนะครับประกาศราคาที่ท้าทายอย่างยิ่ง ด้วยการวางราคาที่ถูกกว่า Honda ถึง 12,000 บาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงปีที่แล้วที่ Honda ได้มีการเปิดตัว MSX 125 ก็มีการประกาศราคาค่อนข้างจะเรียกว่าท้าชนกับ KSR ของ KAWASAKI นะครับและก็ได้เปรียบในแง่ของโมเดลที่ใหม่กว่า และมีจุดออปชั่นต่างๆบนรถที่เหนือกว่า KSR อย่างเห็นได้ชัดทำให้ MSX 125 นั้นวันนี้สามารถครองตลาดอันดับหนึ่งนะครับเหนือกว่า KSR ถึง 3-4 เท่าตัวเลยทีเดียว ซึ่งในการประกาศราคาครั้งนี้ของ KAWASAKI นะครับเป็นการท้าทาย Honda เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านะครับเป็นการประกาศราคาตลบหลังด้วยราคาที่ถูกกว่าถึง 12,000 บาทเลยทีเดียว เรื่องราวของการปะทะกันระหว่าง Honda กับ KAWASAKI ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกของวงการมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ที่ Honda และ KAWASAKI นั้นได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด 250 ซีซี ถึง 300 ซีซี ออกมาปะทะกันถึง 4 รุ่นนะครับค่ายละ 2 รุ่น ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย เอาละครับ เบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ